สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B T นะฮะ คลิปนี้ทุกคนเรามาอยู่กันที่อู่ช่างโจ้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาชมในอู่นะครับ ว่าในอู่มีอะไรบ้าง เนี่ยล่าสุดนะครับ อู่ช่างโจ้ก็รับงานเอ่อเคลมประกันนะครับ เรามาดู เจ้าไฟหน้า Dominator ที่เขาว่าแพงนักแพงหนาอยู่ ว่ามันจะขนาดไหนนะฮะ อันนี้เป็นงานเคลมประกันนะฮะ ซึ่ง รถ เอาไปตำอะไรมาแหละกันชนแหกเลยเนี่ย นี่คือกันชนเดิมนะฮะ และอันนี้ก็คือไฟหน้า แท้มันนะครับไฟหน้าแท้ Dominator นะฮะประมาณนี้ เนี่ย นี่ฮะไฟหน้ามาจากคันนี้ คู่หนึ่งนี่ เอ่อแปดหมื่นนะ อันนี้ค่าก็สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ จริงๆฟังให้ผิด ข้างเนี้ยสี่หมื่นกว่าบาทนะ ข้างก็สี่หมื่นนะครับ แต่ว่านี่เป็นงานเคลมประกันไงมีประกันก็ดีหน่อยนะครับ ไม่งั้นเราโอ้โหถ้าเกิดว่า ไม่มีประกันน่าจะเอาเรื่องกันละ นะ อันนี้ก็ช่างโจ้ก็จัดการ ทำกันชนให้ใหม่หมดเลยนะ งานประกันนะครับ คันนี้นี่ก็ ออกไปไม่นานมากนะครับซึ่งคันนี้นี่เรามาถ่ายไม่ทันเพราะว่าวันนั้นไม่ว่างโหแต่คันนี้สีสวยมากครับนี่ฮะดูครับเป็นสีกากเพชรนะ เห็นไหม กากเพชรโคตรหนาครับคันนี้ฮะสวยมาก โหประกายโคตรดีอะ เนี่ยฮะ สภาพ หลังจากถอดออกมาโอ้โหสภาพ แหก ไฟท้ายเดิมนี่ไฟหน้าเดิมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเอาไปคืนประกันนะครับเพราะว่าเอ่อประกันเคลมนะ ซึ่งถ้าเกิดว่า ถ้าไม่มีประกันนะครับซึ่งไฟพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าเอ่อ ยังไงอะ เออถ้าเกิดไม่มีประกันอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดต้องการเบาๆงบหน่อยครับก็จะเป็นตัว เก่าญี่ปุ่นได้นะครับคู่หนึ่งจะอยู่ประมาณที่ห้าหมื่นกว่าบาทนะ ไฟท้ายเก่าญี่ปุ่น รุ่นไอตัวนี้เลยนะครับของไอ Dominator ตัวนอกนะ ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าเกิดว่าต้องการจะแบบ เอ่อลดราคาหน่อยเนาะ ถ้าเกิดว่าจะแบบเอ่อไม่ต้องการของใหม่สูตรนะครับถ้าเกิดเพราะว่าใหม่สูตรประมาณแปดหมื่นไงแปดหมื่นถึงแสนบาทก็มันค่อนข้างจะสูงอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าเก่าญี่ปุ่นมันก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้โคครับ เป็นคู่นะ ที่ห้าหมื่นเนี่ยเก่าญี่ปุ่นเนี่ย อืม อันนี้ก็บิ้วกระบะนะครับ เลาะเสาออกไปเลย มา มาดูคันนี้ดีกว่าคันนี้นี่ ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะ สิบล้อขับสองเพลาครับ นี่ดู มีกอง น้ำมันเฟืองท้ายซะด้วย ปกติไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ รถบ้านเราไม่ค่อยมี นี่ครับกองเฟืองท้ายครับ ขับสองเพลานะตัวนี้นะ แต่เพลาหลังมันจะไม่มีนะครับ เพลาจักรหลังจะไม่มีมีแต่เพลาจักรอันหน้านี่ ที่ว่ามีอยู่ ตอนนี้นี่ก็จะเป็นฮีโน่นะ ฮีโน่สิบล้อ รหัสอะไรวะ น่าจะเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ อ๋อ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ นะครับ ออกข้างใหญ่เลย คันนี้นี่ เห็นว่าจะไปทำกระบะรถเกี่ยวก็ไงไม่รู้ ก็คัสซีนี่ก็มีดามบนนะครับ คัสซีดามบน อันนี้ลูกค้าเขาส่งมาให้ช่างโจ้จัดการบริ้วหัวใหม่ เออนี่พี่เขาล้างหัวอยู่ เดี๋ยวก็ทำสีมาได้หัวเก่งนะ นี่ รถบรรทุกเกลือครับ คัสซีก็เสียหายอย่างหนักเลย เอ้ไม่หนักมากเลยคัสซีก็เสียหายหน่อยครับอันนี้นี่ก็มา เอามาจัดการปรับปรุงคัสซีหน่อย เพราะว่าโดนน้ำเกลือไปครับเป็นช่วงที่น้ำเกลือหยดลงตรงนี้พอดีไงเป็นช่วงคอคัสซีพอดี น้ำเกลือหยดลงบริเวณตะเข็บกระบะ เพราะว่าลูกเก่ากระบะลูกเก่าที่ว่าตอนติดอยู่ที่ใช้งานอยู่เนี่ยมันไม่มีเอเลดหุ้ม น้ำเกลือก็เลยหยดได้นะครับ แต่คันนี้นี่จะมีกันโครงหน้าแล้วก็กันโครงหลังเลยนะ ข้างหลังนี่ก็มีแต่กันโครงเดียวไม่มีโช้คครับ กันโครง สองเส้นหน้าหลัง อันนี้จะเป็นเมก้านะครับเมก้ารหัส เอฟ ซี สี่ เจ เมก้าไฮสปีด เมก้า เอฟ ซี นี่อันนี้เครื่องมันนะครับ อันนี้เครื่องที่เขายกลงมาเพราะว่าจะต้อง เอ่อต้องใช้พื้นที่ในการ เอ่อตกแต่งคัสซีปรับปรุงคัสซีนะซ่อมคัสซี นี่ไหมเกียร์เกอร์นี่สนิม จับเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำเกลือมันหยดไง มันเค็มน้ำเกลือเนี่ย หนักหน่อย อ๋อปั๊มเหลี่ยมด้วยนะ แต่ว่าเครื่องเขานี่สวยกันนะเครื่องเขานี่ไม่มีไอ้ขี้สนิมในระบบน้ำเลยเนี่ย เหมือนว่าเขาใช้ coolant ตลอดเลยนะครับ เมกานี่มาหลายปีนะแต่ดูเจ้าของนี่เขาค่อนข้างจะดูแลรถดีละ นี่คุณลงคุณเล่นนี่น่าจะใช้ตลอดเลยไม่มีขี้หนิมเลย บางคันนี่ถอดระบบท่อน้ำมานี่ใช้แต่น้ำเปล่า ขี้กระดิ่มเกอะเลยนะ อันนี้นี่ก็จะเป็นเครื่อง Hino เจ โอ ห้า ซี นะครับ เจ ศูนย์ ห้า ซี เทอร์โบอินเตอร์แท้โรงงานนะครับ นี่เทอร์โบเขา เทอร์โบกาเลต นะ อันนี้นี่เป็นกระบะเดิม เดี๋ยวพาไปดูกระบะคันนี้ดีกว่า กระบะเดิมนะ กระบะเดิมบริ้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นกระบะลูกเดิมนะเขาเอามาบริ้ว ก็เอามาจัดชุดใหญ่เลย ทำทั้งกระซีแล้วก็ทำทั้งกระบะนะครับ นี่ คันนี้นี่ของ ทีมงานคุณแพทย์นะครับ อู่สุพรรณชัย โอ้คันนี้ก็หล่อเว้ย ปวดนอกซะด้วย กระบะทรงวิ่งมะพร้าวนะครับ คัสซี เอฟ ซี สี่ เจ ปวดนอกนะครับ สินสมบูรณ์อ๋อบ้านนี้นี่เองโตทรัค ชุดถังอารมณ์ช่างเล็กบางแพ อ๋อคันนี้ก็ถังลมช่างเล็กนี่หว่า ชุดถังลมโปรเฟียนะครับ ช่างเล็ก รถวิ่งกับพราวนะครับ คอกมินเนียม นะ ที่นี่เขารับงานประกันด้วยนะครับรับงานเคลมประกันด้วย เดี๋ยวมาดูคันนี้ใหม่สิ มาชมคันนี้หน่อยนะ น่าจะเป็นคัสซีเมกานะครับเท่าที่ดูน่าจะเป็นเมกา ดูที่ทองลมครับนี่ เหมือนรถบ้านเราเลยนะแล้วก็ไอหัวเก่งเขาอะไอตรงประตูอะมันไม่ปีโชว์น่องนะ ไม่ไฮเทคก็เมกาสองตัวนี้แหละนะครับ ถ้าไฮเทคนี่ก็คือก็ต้องแบบ ต้องจัดอุปกรณ์ยกอุปกรณ์มาติดใหม่นะแล้วก็ยกหัวใหม่ แต่ว่าเป็นเครื่องนี่เครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ เจ ศูนย์ ห้า ซี ตรงรุ่นเลยนี่ขออภัยอันนี้จะเอ่อเครื่อง เจ ศูนย์ แปด ซี ดิเออ พูดผิดพูดผิด <laughs> นะครับปั๊มทรายนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย ก็รถบ้านเราเนี่ยบางทีก็ดูเผินไม่ได้นะครับเพราะบางทีอาจจะแบบ เอ่อหมกไงบางทีก็หมกกันเยอะนะ บางทีภายนอกนี่จะเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ หัวสองหกเงี้ยแต่ว่าเครื่องเนี่ยสามแปดสี่ยี่เงี้ยโอ้โหสุดจัดอะ รถบ้านเรานะ ช่างเก่งครับ เครื่องเครื่องนี่วางกันได้หมดเลย ช่างบ้านเราฝีมือ โอเคประมาณนี้นะฮะ บรรยากาศอู่ช่างโจ้ครับ พาชมบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ นี่ ชื่อเพจตามนี้เลย เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า ห้าห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ บิวรถทำสีต่อกระบะนะ รับหมดเลยนะครับก็ติดต่อที่พี่โจ้นะ อันนี้ก็เป็นงานรถใหม่ที่ออกจากอู่พี่โจ้นะที่ว่าต่อกระบะนะครับ อันนี้นี่ก็ไฮเทคหัวเดียว แล้วก็อันนี้นี่จะเป็นเจ็ดร้อยนะครับ ก็รับชมคลิปได้ตรงนี้เลยนะนี่หรือว่าหรือว่าตรงท้ายคลิปนะครับ โอเค ประมาณนี้ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ